It's your job, it's your responsibility to bring home the bacon. เป็นคนชอบท้องฟ้าสายลมและแสงแดดค่ะ มีโอกาสก็จะออกมาเดินเที่ยวประมาณนี้ แต่วันนี้ไม่ได้ออกมาเดินป่าค่ะ แค่ออกมาหาทำเลถ่ายคลิป แล้วก็ขอสารภาพด้วยความจริงใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จริงแล้วต้องการที่จะถ่ายคลิปมานานแล้ว แล้วก็มีหัวข้อแล้ว เพียงแต่ว่ามีข้อแม้ว่า เอ้ยสถานที่ไม่ดีวิวไม่สวยก็เลยไม่ได้ถ่ายสักทีหนึ่ง เพื่อนๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ หัวข้อที่อยากจะถ่ายทำในวันนี้ค่ะ ก็คือคำอธิบายสำนวนภาษาอังกฤษที่บอกว่า to bring home the bacon ซึ่งเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่สุเคยอธิบาย Aussie slang คำว่า hard yakka ไว้ ถ้าเผื่อว่าใครยังไม่ได้ดูเนาะก็สามารถดูย้อนหลังได้ตามคลิปนี้นะคะ ที่จริงสำนวนนี้ค่ะมีเพื่อนของเราออกมาให้ความคิดเห็นออกมาแสดงความคิดเห็นให้คำตอบกันแล้ว ซึ่งก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกันค่ะ สำนวนคำว่า to bring home the bacon ค่ะ คือตามคำตอบเนาะก็คือเป็นการหารายได้เพื่อมาจุนเจือครอบครัวนั่นเองค่ะ คือ to earn money to make money to support yourself to support your family อาจจะเป็นการออกไปทำงานใช้เหงื่อใช้แรงงานแลกเงินใช้เวลาแลกเงินใช้ความรู้แลกเงินใช้ skill แลกเงินอะไรก็ได้ที่เราทำมาหากิน เพื่อที่จะให้เรามีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวได้หมดค่ะ เรียกว่า to bring home the bacon ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสำนวนภาษาอังกฤษง่ายๆค่ะ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราเจอเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวเราเนี่ยแหละ ที่อาจจะบ่นไม่อยากไปทำงาน เบื่อการทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นเดือนหรือไม่ก็ต้นสัปดาห์ในวันจันทร์อ้อยวันจันทร์อีกแล้วไม่อยากไปทำงานเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งบางคนอะไม่ได้ไม่ได้อยากที่จะไม่อยากไปทำงานจริงๆ เพียงแต่ว่าขอให้ได้บ่นนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็อาจจะบอกกับเขาได้ว่าเอาไปเถอะมีงานทำก็ดีแล้วใช่ไหม เป็นภาษาอังกฤษเราก็อาจจะพูดได้ว่า come on you are lucky to have a job it's your job it's your responsibility to bring home the bacon พูดอย่างนี้กับเขาก็ได้ค่ะ
โอ้ยลมแรงแต่ว่าอากาศดีมากเออ